สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรา SukThiBan นะครับ วันนี้ เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่เราจะมาเจอกันในวันคริสต์มาสแล้วก็ ต้อนรับปีใหม่ครับ ก็มีกิจกรรมสนุกสนานให้เด็กๆเยาวชน สุภาพสตรี พี่น้องที่สนใจนะครับ ก็มาเล่นจอยกันสนุกสนานกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกีฬาพื้นบ้านแล้วก็จะ สนุกสนานแล้วก็มาเจอกันครับ ตอนนี้ครับเรากำลังจะเริ่มแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบอล แม่สแมงครับ อ่าวันนี้ก็เป็น กิจกรรม กระโดดไกลครับ <laughs> กระโดดสูงอะกิจกรรมกระโดดสูงครับ เราจะ มีเยาวชน รุ่นเล็กก่อนนะครับ <laughs> ที่เราจะ ความสูงนี่ประมาณ ประมาณกี่คืบแบบพี่
ห้าสิบเซน
<laughs> ประมาณห้าสิบเซนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ น้องๆกำลังเตรียมตัวกันอยู่ครับ ตอนนี้น้องๆกำลังเตรียมตัวกัน กระโดดไกลกันอยู่ครับ แต่ละคนนะครับ พร้อมกันหรือยังใช่ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ให้เข้าแถวพี่เข้าแถว
พร้อมแล้วเนี่ย
เข้าแถวเข้าแถว
โอเค เข้าแถวครับ
ให้เข้าแถวเลย
โอเคครับ เราจะมา
ไปอ่ะ
เวนในบัตรหรอ
ไปแล้วเลยฮะ
ปล่อยปล่อย
รอบที่หนึ่งเนาะอ้าวคนแรกเอามาเลยถอดรองเท้าได้นะครับ เออ
กำลังจะเริ่มแล้วครับ
เดขอพี่ซีเนาะ
อ๋อน้องเล็กสุดครับ
เออแต่การละเควตัดท่อกันนี่เตออี ถอยนะจิกแกดับละจิกแกละจิกแกเนาะ เฮ้ยอ่ะ
เริ่มเลยต่อ
คนแรกไอ้คอยฮะ อ่ะคนแรกครับ
เออมา
แก้ตัวนะแก้ตัวนะ
ที่โก้ละโอ้ดิ เกี่ยวรถเหรอ
เท่าไหร่เนี่ย เออ ชีวิต เออ เอาใหญ่ที่สุดเอา เอา แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว
เป็นยังไงบ้างครับ ฮะ มาใส่หรอชายะนี่คือว่า
อ่า
你亏你亏嘛，三的那么啊？
ชายะ
คนในชิกาพาล่า
ฮะนึกคุยได้ละเนี่ย นึกคุยได้เลยน้ำอ่ะ คริสเกลนะ
แกแกมึงอยากเฟซ
จะพาแล้วนะ โอเค เฮ้ยเอาเลยตอนนี้ก็เป็นช่วงแจกรางวัลให้กับน้องๆครับ นี่มีขนมครับมีสบู่ครับ มีหลายอย่างครับนี่ก็จะเป็นรุ่นถัดไปครับก็จะเป็นรุ่นเยาวชนนะครับที่จะกระโดดไกลครับเมื่อกี้เรา เห็นน้องๆ ทีมนี้ครับกระโดดมาแล้วครับก็
สวัสดีครับ
ผมไม่ต้อง ก็ประสบผลสำเร็จใน นิดหน่อยครับเราจะมาเจอกัน รุ่นต่อไปครับ <laughs> กรรมการพร้อมแล้วครับ
เอาพร้อมแล้ว ปล่อยปล่อยปล่อยตัวตัวเลยครับไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวชมครับ อ้าวต่อไป ผ่านครับประมาณประมาณนั้นละ มาเลย เจ๊เจ๊ลันตัวละเจ๊เจ๊เจ๊ เอ๊ะตอนนี้ มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส ทำไมเราควรมาแต่แค่เสียผาอ่ะอ่ะคนสุดท้ายครับผม ผ่านสามคนครับมามาแก้มือแก้มือแก้มือชูมาแก้มือแก้มือโอ้ยเจ๊แค่ผ่านนะ มาแก้มือเริ่ม
อันนี้ก็เป็นรุ่นพ่อบ้านนะครับประชาชนทั่วไปครับ <laughs> สู้ไหมครับพี่ สู้ สู้ ตอนนี้พี่ใหญ่ของเราครับ ไงมากครับพี่ เต็มที่เหรอพร้อมเหรอ
ได้ละแต่ตีเนี่ยบลัดตาเลยเอ
ตื่นเต้นไหม ตื่น ตื่นเต้นไหม
ลึกชาเลย
ตื่นเต้นไหม ตื่นตื่น
ตีตีตีนั่นอย่างนะ ฮัลโหลไปแล้ว ควิเลยควิกับผ่าน
โอเคครับ พอบ้านไปพอแต่พอแต่ปฏิปา มาพิเศษ เอามาพิเศษมาพิเศษ
ฮัลโหลไปแล้ว กอโร มึงจะอาการเชลเลย
โอเคครับรอกันอยู่ครับตอนนี้
แม่คนไหน
ทดทดทดลองเลยทดลอง
มาร้อยยี่สิบ
พัน โอเคครับพร้อมแล้ว เต้นครับ
เข้าแถวไหม เข้าบ้านครับเข้าบ้านนะครับ
นูนูนู
เออ เออ
เข้าบ้านนะครับคนแรกครับคนแรก
คนแรกผ่านครับ
ผ่านนะครับผ่านกันเลย แก้มือแก้มือแก้มือ
แก้มือแก้มือเสร็จแล้วเนี่ย
ก็มาเนี่ยตอนเลยตอนละกันเนี่ย
อาทิตย์นี้
โอเค
这个卖的是高巴多，这个卖的是高巴多挂到外了还。
โอเคครับ
เดี๋ยวป่ะ เลยเลย เด็กเขาพี่นะเฮ้ยเขาเจอ รอเก็บตัวครับ ผ่านผ่านผ่าน ผ่านผ่าน ก็ยังนั่นดันนั่นดันพาไหลอ่ะ โอเคข้างหลัง
ก็จะเป็นกระโดดสูงของผู้ใหญ่ครับรุ่น ผู้ใหญ่ครับนี่ครับข้างหลังบรรยากาศของเราครับ <laughs> ต้อง คนนี้ได้รองแชมป์รุ่นเยาวชน
ที่สองครับผม
ได้สบู่มาหนึ่งก้อนนะครับน่าจะได้ขอขึ้นนะครับ โอเคข้างหลังก็ยังไม่เสร็จครับ รุ่นประชาชนทั่วไปครับพ่อบ้านใจกล้าครับ <laughs> ผ่านผ่าน โอเค เสร็จไปกิจกรรมหนึ่งนะครับเราก็จะ move on ไปที่หนึ่งครับก็จะเป็นอีก อ่าด่านอีกด่านหนึ่งครับที่เรียกว่า ด่านน้ำมันนะครับ ขึ้นต้นน้ำมันนะครับ มาเราจะมาชมกันครับเรากำลังจะ move on กันไปครับ เอออันนี้ก็เราจะเก็บสถานที่
ฮะเออปัวเสีย
เฮ้ย
โอ้อาบัวมาได้
โอเคเรา มากันตรงนี้ครับ
อาบัวแจนี่นี่ โกเรีย
โอเคครับเราจะเริ่มกัน
มามาเลยครับ ขอชักเยอะ
เฮ้ย ชาเยอะมาแล้วขี้นะ
ฮะ จะมาเพื่อนจะปลีจะเจียว
รอบนี้
จะบอกเขาด้วยนะ
อาที่ผมเลย อ่า ผมต่อต่อด้วย รูปรูปไปอะไรกันอ่ะ อ่ะไม่ได้ไม่ได้ เราจะมาเจอกันนะครับข้างหลังก็ ประมาณ เอา
อยากอยากขึ้นไหมครับ จะขึ้นไหม
มา
ทำไมครับ
สูงครับ
สูงเหรอ <laughs> ที่ก็ ตอนนี้เราจะมีโควต้าอยู่สองคนครับสามารถขึ้นได้ครับสองคนมา
我套了个，
เพราะว่า
底下套一下。
จิลี่ขึ้นไหม
这个有点疼，
เบ้
没关系，
ขึ้นไหม
一个套个体。
มีอาสาสองคนครับกำลังจะขึ้นครับ โดยแผนการอะไรเราจะมาติดตามกันครับ <laughs> พร้อมไหมเฮีย
เรียบเรียบ
เฮียพร้อมไหม
เบียร์เบียร์ เบียร์จอจอล็อกไป
พร้อมยังเฮีย
เออเดี๋ยวพี่บ้านแหละ
เออ
โอเคครับเออ เอาละครับ ขึ้นแล้วครับ
ขอจุ
โอเคครับ มาแม่
ตะกี้
เจ๊ละเว้ยโอ้ยเจ๊ละ
มุทมามุทมามุทมา กิลากิลาเปียเปียเปีย
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม อ่ารอบแรกผ่านไปครับยัง ยังไม่ผ่านครับ กินหนึ่ง โอเคมี ใจกล้าครับ
เดี๋ยว
แล้วเขาบุยเออ
มาแล้ว
ไอ้ไอ้
โอ้ย
ยอมครับไม่ไหวครับ ยากเกินไปครับ มามา อาจารย์เจเลย
โอ้เนี่ย
จะรีบเถอะ
ที่ขำเนาะ
เออ
ที่ขำเนาะ
พอแล้วสิเนาะพอแล้วสิเนาะ
โอเคครับตอนนี้เรา เปลี่ยนเป็นสามคนนะ
เดี๋ยวพี่บาเลย
เออเดี๋ยว
พอพอพอฮือพอฮือแล้วพอฮือพอฮือสิเนี่ยพอฮือพอ พอฮือพอฮือ
พอเจ๊พอเจ๊
สามคนครับกว่าจะได้มา โอเค ได้มาแล้วครับ
แน่นี่แล้วเกลือเลยครับทุกคนเนี่ยที่นี่
สู้ไหม
สามร้อยสามร้อย
พี่บาเนี่ย
เออ เนี่ยไหวอยู่ไหม โอเค
ละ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 เลย เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวถอดละแล้วมั้ง
เป็นการแสดงถึง ความ แสดงถึงความ ความสามัคคีกันครับตอนแรกสองคนยังไม่ไหวครับตอนนี้เป็นเป็นสามคนก็ได้รางวัลครับก็จะเป็นอีกฐานหนึ่งครับที่เราจะไปกันต่อไปก็คือปากเกร็ดครับนี่ครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับก็จะเป็นการวิ่งเก็บของนะครับ วิ่งเก็บหินนะครับ ไหวไหมครับน้องครับ โอเคไหมครับ สู้ไหมเนี่ยภายภายนะภายนั้นเจอเพื่อน เบรกพี่เบรกพี่ภายนะเบรกถอดรองเท้าถอดเท้า เบรกพี่
รับกรรมการ ห้าคนหกคน
เอ๊ะ
เอาทีละลูกเนาะ เออ มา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 ให้เกียร์เราผ่าพี่ขอทีพอแล้ว
เอ๊ะชนเหลือน่ะ พาราเพกเลย
จีอ้อมอ้อมอ้อมนะเนาะ
เออแกอ้อมมาเกเกตีแล้วเนี่ยเกจีแล้วก็คือพาเราเหลือพี่อี
เออ อย่าละจีแล้วปากกาคลาเคียว
พอแล้วเขาคือเราเหลือเตือนเหลือแล้วเนาะ
ดีเนาะ
พร้อมไหม
เรา
สู้ไหม
คือ
สู้นะโอเค อืม โอเค
แล้วพี่เหลือเลยก็ละ
มามาเลยมากูว่าสับเลยเพื่อนแค่ โอเคครับ แค่ไปจีตัวรุ่นไว้นะ
วิธีสาธิตสาธิตแน่เนาะ
สาธิตเนี่ย
แน่ตากอบแล้วกอบรีบไปเนาะนะกอเนาะ
นี่
แน่นี่ชิดแต่พี่เนาะ ย่อเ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 อมันเลยย่อพี่ย่อแล้วน่าจีดิย่อจีจะเนี่ยวีละเนี่ย ชื่อจะเปลือละ
อืมตลอด
เก เนาะ เกวีละเนี่ยอีเกวีละพาลาพี่คอยอ้อมแล้วหล่อจีเนาะ พอเลยที่ละจะเปลือ
ที่เราเหลือแล้วเนาะ
หรือละเหลือจ้อ
นับอะ
เนาะนับเบอร์
โอเคไหม
นับเบอร์แต่ก็ได้นับเบอร์ละ
นับอะที่คุณ
แต่ก็ได้นับเบอร์
เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ
พี่ก็
นี่จะบล็อกไปเปลือละ
ถือก็เพลละ
เปลือ บล็อกเปลือเนาะ
เฮ้ย ยายาเล็กเล็กไว้แล้วในการเทียอะไรไว้
แต่ก็ตาเนาะ
นี่ ฮัน คติ เดี๋ยวเลยไหมเนี่ยหนึ่ง ประมาณถอย ไป กำลังวิ่งครับ โอเคครับ ดีครับสองก้อนนะครับ ปวดดูกันเลยเหรอให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเหรอ คนนึกเลย นู่นเด่นเนี่ยเฮ้ยแต่กันในที่นี่ดิ ห้าเสือจะได้ที่สี่ ฮอนหน่อยไหม โอเคเรียบร้อยครับ ก็จบไปอีกกิจกรรมหนึ่งครับสำหรับการวิ่งเก็บของ ที่น้องๆกำลังวิ่งกันครับ โอเคตอนนี้เราจะเริ่มเปลี่ยนอีกกิจกรรมหนึ่งครับก็เป็น ชักเขยอร์ครับชักเขยอร์ครับตอนนี้เรามีเชือกพร้อมแล้วครับ พร้อมเราจะให้ น้องๆครับ ทีมเดิมครับ
ปากกันปากกันเนาะ อีกันนี่
มา ดึงอันนี้อยู่ครับ
อ๋อฮีนี่นะกะอ่ะ อีตะปารกา แน่นี่นี่แน่แน่แน่ปะเนาะอีกันไล่เลยปะ นี่กันไล่เลยปะ
เต๋อเลยป่ะเต๋อ
อีกันไล่เลยปะนี่กันไล่เลยปะ เออ เนี่ยไล่เขาเลย
<laughs> โอเค ชัก ได้ไปคุยกันเหรอคุยต่อกัน
โอ้ยเยอะเลยเลยเลยถอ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 ย
เล่นไปเล่นไป
อ๋อต่อให้เลย
เล่นเนี่ย
เลยเยอะเลยเยอะเลยเยอะ
เลย นี่หาสถานที่อยู่ครับ
มาปากปลาพี่ได้แค่มาปากปลาละ
ให้มาตัวบอยพี่เออบอย นี่คิดเส้นเรียบร้อยครับ
เออก็นอนคราฮะ แล้วปีไปเลย โอเคอ๋ออ๋อ เออ เนาะ
มันเนาะจ้ะบอกกับพี่เนี่ย
บ่กูล่ะเนี่ย
เบียร์กาแฟด้วย
เนี่ยพอเลยเจเจเสียเยอะเนี่ยพอเลยเจเจ
เออ
บอกกับพี่
เสีย พอเลยเสียเยอะพอเลยเสียเยอะพอเลยเจเสียเยอะ
นี่บอกกับพี่บอกกับพี่ บอกพี่
Le medicine
ได้เปรียบ
ทุ่มเนาะ
นี่ นี่
Lolo sila.
พร้อมกันครับ จิลี่
วิล่าวิล่าพร้อม พร้อม พร้อม ปกติว่าฮะตาคีซ่า
เนี่ย ก็เอา
ชูไปไหม <laughs> ชนะ ยกแรกผ่านไปครับยกที่สอง สลับด้านกันครับ <laughs> มาไปแล้วเนอะไปใช่ไหม
ได้เปรียบมันหน่อย
ลอย
เอา
เอาขอที่แต่หมดเลย
พร้อมแล้ว มุนเนาะ
อ้าว
ผมละ
เดินพอยขาพลีนะ
หนึ่ง
เอ๊ะ
สอง สาม
เออ
<laughs>
มาเปลี่ยนข้างนะ
โอเคครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ครับก็ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานนะครับของ อ่าวันคริสต์มาสแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ของคริสตจักรแม่สแมงครับ วันนี้ก็ อ่าขอบคุณนะครับที่ดูช่องของเราครับนะหวังว่าเราจะได้พบกันในโอกาสต่อไป วันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะที่ติดตามช่องของเรา แล้วเราพบกันในโอกาสต่อไป สวัสดีปีใหม่ด้วยเนาะขอบคุณครับ บ๊ายบาย